โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ ประวิทย์กรุ๊ปเสนอ รายการต้นไม้ใบหญ้า
ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะ ทีมงานประวิทย์กรุ๊ปพาเรามาเยี่ยมเยียนเพื่อนเกษตรกรชาวสวนเก่าแก่นะคะ ที่อำเภอโพธิ์ทองใช่ไหมคะ
อำเภอโพธิ์ทองค่ะ
จังหวัดอ่างทองค่ะท่านผู้ชมคะ5 ปีแล้วนะคะ กับสวนพี่มอนหรือว่าพี่กัลยาที่มีอาชีพในการปลูกมะละกอใช่ไหมพอพูดถึงจังหวัดอ่างทองเรื่องน้ำท่วมรุนแรงมากเลย
ค่ะ ค่ะ
พี่ได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ได้รับผลกระทบคือมะละกอท่วมหมดเลยเสียหายหมดเลย
ตรงนี้นี่มันสูงแค่ไหนน้ำ
เกือบเมตรน่ะค่ะประมาณท่วม2
ที่ท่วม
เดือนค่ะ
2 เดือนซึ่งในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยเป็นระยะที่มะละกอของพี่เป็นยังไง
2 เดือน กำลังสวยกำลังเก็บเลย
ต้องนับหนึ่งใหม่
จากที่น้ำท่วมไปแล้วพอฟื้นเราก็ไม่ท้อใจอะค่ะมะละกอเนี่ยถ้าเราปลูกแล้วเราได้ผลผลิตที่ดีแล้วตลาดก็ดีจ้ะก็เลยไม่ท้อใจก็เริ่มต้นใหม่เราก็เก็บเม็ดพันธุ์จากของเราเองเก็บไว้เราก็เริ่มมาเพาะแล้วก็เริ่มมาปลูกใหม่
ค่ะ ค่ะ
เริ่มปลูกใหม่เกือบปีจ้ะเพราะว่าได้ผลผลิตนี่คือ8
จนกระทั่งวันนี้นี่ เกือบปี
เดือน8 เดือนและตอนนี้มะกอเริ่มเก็บได้แล้วก็คือเข้าเดือนที่9
ค่ะ หลักที่เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เองก็คือเราต้องเลือกจากต้นที่มัน
มีวิธี ต้นที่สมบูรณ์รูปทรงที่สวยรูปทรงที่เป็นรูปทรงของฮอลแลนด์จ้ะอันนี้มันต้องดูรูปทรงด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ดูรูปที่สมบูรณ์ด้วย
ซึ่งลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของรูปทรงของฮอลแลนด์นี่ถ้า
ก็คือรูปทรงจะเขาจะต้องเป็นกับรูปทรงคล้ายๆกระบอกคือรูปทรงหัวท้ายจะค่อนข้าง
เสมอกัน
เสมอกันไล่กัน
อืม
ท้ายจะเล็กกว่านิดๆเดียวจ้ะอันนี้คือเขาเรียกรูปทรงกระบอก
ค่ะ รูปทรงกระบอกนะคะเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้นะคะแล้วก็ตลาดก็โอเค
จ้ะจ้ะ ฮอลแลนด์จ้ะ ตลาดก็นิยมด้วย
นิยมด้วยนะคะ
จ้ะ ตอนนี้เราเริ่มจะพัฒนาเพื่อว่าไม่ให้เม็ดพันธุ์มันกลายพันธุ์เราจะใช้กิ่งตอนของเราเอง
ค่ะ
กิ่งตอนของเราเองปลูกตอนมาแล้วก็มาปลูกแล้วก็จะเอาเม็ดพันธุ์อันนี้เก็บไว้อันนี้จะมันเป็นโอกาสที่มันเป็นที่ว่ามันจะกลายพันธุ์ได้น้อยมากถ้าได้จากกิ่งตอน
ณวันนี้ถึงแม้จะเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายมาเมื่อปีที่แล้วนะคะแต่ปีนี้แก้ตัวอย่างไรแล้วก็มีวิธีการประยุกต์ในการที่จะแบบว่าปรับเปลี่ยนแล้วก็ลดความเสี่ยงกับการปลูกพืชรอบใหม่ของตัวเองอย่างไรนะคะเราจะให้พี่กัลยาพาไป ดูพัฒนาการในการทำสวนของพี่กัลยาเองในตอนต่อไปนะคะติดตามชมกันค่ะ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ใช้น้อย งามทน ผลดก สินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ขอแนะนำฮีโร่สูตรใหม่ซุปเปอร์โนวาธาตุอาหารมากขึ้น โตเร็ว รวยเร็ว ผลิตภัณฑ์คุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป